รถไฟฟ้า BYD Seal Wheelspec เราไม่พลาด กำลังตรวจรถคันนี้อยู่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูรถไฟฟ้าที่เป็นกระแสรุนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือ BYD Seal นั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับ Wheelspec เราต้องไม่พลาดเรื่องของรถใหม่ๆ ยิ่งเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเราต้องไม่พลาดอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับ เป็น Dolphin เป็นอะไรเนี่ยเราก็ได้จัดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาในรถที่แรงระดับ 530 แรงม้านะครับ เราจะไปดูกันว่า BYD Seal เนี่ยทำได้ดีขนาดไหนแล้วผู้หญิงหรือแม่บ้านที่เขาพูดกันว่ารถแรงขนาดนี้ใช้ไม่ได้ มันใช้ได้จริงไหม แล้วเป็นยังไง ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนแรกกำลังเลพอดูแล้วโอ้โหใส่จะต้องโดนละมาลองแล้วหน่อย เราลองดูโหมดธรรมดาก่อนไหม
ได้ครับผมอันนี้ก็เริ่มที่ normal ก็ได้ครับผม
เกียร์ก็คือใช้โดยวิธีลง
ดันลงได้เลยได้ครับ
โอเค ระยะเวลาที่ลูกค้าวิ่งไปวิ่งมามันกี่ร้อยกิโลถึงหมดเพราะส่วนมากก็วิ่งในเมืองเนาะสั้นๆวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ครับ วิ่งวิ่งรอบรอบหนึ่งครับพี่ก็ตั้งแต่นี่จนถึงลงสะพานลอยจอหอไปกับรถตรง ไฟแดงปตทครับผมวนกลับขึ้นมาขึ้นกลับมาแค่นี้เองครับผม
อ๋อ ก็คือมาขึ้นตรงนี้เองนะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นเลนส์สั้นๆทีนี้ไม่รู้ว่า
ใช่
เดินทางจริงมันจะได้สัก400ไหม
น่าจะ
เพราะมันลงในตัว performance มันได้เท่าไหร่500 กว่าเนาะ
580ครับผม แต่มันแรงมากครับพี่มันก็เลยแบบพูดยากครับผมเรื่องกิโลครับผม
ใช่เพราะ สองมอเป็น
มันอยู่
dual motor เนาะใช่ไหม
ครับผมเป็นมอเตอร์สองตัว
วันนี้อยากมาทดลองด้วยเพราะว่า น่าจะให้ ผู้หญิงใช้รับส่งลูกทีเนี้ย
อ๋อ
เราก็อยากซื้อตัว performance ไปเลย
ครับครับ
คือแรงม้าต้องสูงมาแบบออปชั่นเต็มๆเลยแต่ว่าก็อาจจะมีไปปรับแต่งโช้คหรืออะไรนิดหน่อยแต่ว่าอยากรู้ว่าผู้หญิงอ่ะพอเขาใช้รถแบบแรงม้าสูงๆแล้วอ่ะ
อ๋อครับ จะเป็นยังไงใช่ไหม
จะเป็นยังไง
อ๋อ
เพราะว่าหลายคนบอกเฮ้ยผู้หญิงหรือว่าคนที่ไม่มี ไม่มี skill ขับรถแรงม้าสูงมาอาจจะขับยากอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อที่ในเพจใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่เราก็เลยมาลองเลยดีกว่าจะได้รู้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เองอาจจะเป็นแม่บ้านใช้
ครับ
หรือว่าถ้าเผื่อแบบคนที่ดูรีวิวเขาอยากจะแบบ
ใช่
ซื้อให้แฟนหรือเป็นผู้หญิงใช้ในเมืองอะไรเงี้ยก็จะได้กล้าซื้อ
อ๋อ อ๋อ ครับ จะได้ไม่เปลี่ยน
ทั้งจริงก็ไม่มีอะไรมากถ้าเราไม่ได้แบบขับแบบระห่ำ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
หรือประมาท
ใช่ครับ จะไม่ได้แบบจริงๆอะครับพี่เหมือนที่พี่ว่าถ้าไม่ได้แบบระห่ำนะครับผม
เออ จริงๆมึงขับรถทุกคันถ้ามีสติรถแรงแค่ไหนก็
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่ เสียง อันนี้วิ่งกี่โลแล้วครับ1,000 กิโล
ครับ
ยางก็น่าจะยังใหม่อยู่นะครับสำหรับ1,000 กิโลแต่ว่ารู้สึก เสียงที่เข้ามาในรถเสียงยางถ้าวิ่งในทาง เรียบๆก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็นยางทางมีรอยต่อถนนก็มีบ้าง
อันนี้พอยูเทิร์นพี่ลองกดดูได้เลยครับผม
ได้ อันนี้เป็นสปอร์ตแล้วใช่ไหม
เป็นสปอร์ตแล้วครับ
ข้างหลังยังรู้สึกโล่งไหมครับ
โล่ง
โล่งนะ นะเดี๋ยวลองกดออกตัวดู
ตัว dynamic
โอเคเลยครับ ดึงถือว่าดึงในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ดึงแบบถึงขั้นแบบ ซุปเปอร์คาร์อย่างนี้ดีกว่า ผมว่าซุปเปอร์คาร์ ด้วย torque ด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ระบบที่เป็นระบบเครื่องที่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้าหรือตัวที่ ผมว่าขับได้โอเคผู้หญิงใช้งานได้เพราะว่าไม่ได้กดแล้วแบบแถออกหรือว่าอะไรออกหรือว่าน่ากลัวขนาดนั้น นะครับจริงๆจับพวงมาลัยดีขนาดเมื่อกี้ออกแบบกดเต็มแล้วนะ จับพวงมาลัยดีๆอะไรดีๆผมว่าใช้ได้แม่บ้านใช้ได้ครับ แค่ไม่ประมาทหรือว่าถ้าสำหรับผู้ชายจะใช้รถเนี่ยก็ อาจจะเสริมโช้คเข้าไปสักชุดหนึ่ง โช้คที่เป็นระบบ monotube ที่ทำให้มันอะ firm มากยิ่งขึ้นทีนี้เราก็ขับขี่อย่างมั่นใจได้เพิ่มไซส์ของล้อได้ตามที่ชอบอะไรเงี้ยหรือตกแต่งได้ ตอนแรกนะครับผมมาลองรถเนี่ย คือเพราะว่าลูกๆเนี่ยอยากมีรถไฟฟ้าเวลาไปโรงเรียนไปอะไรแต่ว่า กะว่าจะรออีกสักปีหนึ่งอย่างที่บอกว่าสักปีหนึ่งให้ ต่อสู้กันแรงๆหน่อยลูกค้าก็จะได้ สิทธิพิเศษเยอะหน่อยหรือว่า option ที่มาเพิ่มใหม่สำหรับรถไฟฟ้าแล้วก็ range ในการขับที่ยาวขึ้นสุดท้ายแล้วมาลองแล้วนี้ดีจริงๆ เขาเรียกว่ารถพ่อบ้านหรือรถแม่บ้านสายซิ่งได้เลยอ่ะ จะขี่แบบโหมด comfort ก็ได้สปอร์ตก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของตัวเนี้ยที่เป็น Duo มอเตอร์ Duo เนี่ยครับผมรู้สึกว่าเวลาเรากดคันเร่งแล้วเรายกอ่ะ มันไม่กระชาก เหมือนอีกแบรนด์ หรือเหมือนแบรนด์อื่นก็คือมันยังเลี้ยงรอบของรถอยู่ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยก็คือกดปุ๊บ เหมือนมอเตอร์แบบ กระชากเราเลยเราต้องคอยเลี้ยงคันเร่งไว้เองอันนี้ยกได้ไหลปกติเลย โช้คเนี่ยจริงๆเลยอ่ะ firm กว่ารถ บ้านทั่วไปอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่พอใจในระดับนี้ผมว่าดีเลยนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะที่เขารีวิวกันมาแต่ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลแล้วกัน จะได้ไม่ต้องดราม่ากันก็คือผมว่าโช้คดีเลย firm เลยในระดับหนึ่งถ้าจะใช้แบบอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับสามารถใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าอยากให้รู้สึกแบบกระชับ อยาก รู้สึกขับรถ BYD Seal แล้วแบบอยากเหมือน ช่วงล่างพวก AMG หรืออะไรหรือว่าพวก Porsche อย่างเงี้ยผมว่าใส่โช้คระบบ monotube ดีๆสักชุดหนึ่ง จบครับหล่อ แรง ครับอันนี้ลองมาวิ่งทางที่เป็นแบบรอยต่อถนนเยอะๆดูว่าถ้าจำลองว่าเราวิ่งในเมืองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย นุ่มนวลครับนุ่มนวลแล้วก็เมื่อกี้ตอนกดมาก็มีความ firm ด้วย เนี่ยเรื่องของรอยต่อถนนก็เป็นเรื่องธรรมดาครับยังมีอยู่บ้างสำหรับรถที่เป็นรถไฟฟ้าก็หลายๆรุ่นที่ไปลองก็เป็นประมาณนี้
อันนี้ลองซิกแซกได้ครับพี่
ลองได้นะ
ได้ครับผมตามสบายเลยครับพี่
เดี๋ยวเราลองเลี้ยวแบบเร็วๆดูแรงๆดูอาจจะไม่แรงมากเลี้ยวแบบ ไวๆ พวงมาลัยนะครับอันนี้พวงมาลัยปรับได้ไหมความหนืดความหนักของมัน
อ๋อหน่วงได้ครับผม
ดวงได้เนาะ
ได้
คือพวงมาลัยตอนนี้รู้สึกว่า
เบาใช่ไหมครับ
ในโหมดธรรมดาเนี่ยผมว่าเบาไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราขับแบบรถแบบที่ performance สูงๆอาจจะต้องหนืดกว่านี้แต่ว่าถ้าผู้หญิงขับอย่างเงี้ยกำลังดีแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไปถ้าเทียบกับรถ segment เดียวกันพวก Camry หรือ Accord ที่เป็นรถเครื่องธรรมดานะฮะผมว่าโอเคเลย เขาทำมาได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้ก็คือเพราะเรื่องของราคา 1,599,000 ใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผม
performance 1,599,000 ได้รถ segment ขนาดนี้เทคโนโลยีแบบนี้แล้วก็เรื่องของ แรงม้าขนาดนี้นะครับแล้วก็warranty อะไรเนี่ย เรื่องพวกนั้นเราจะไม่มาพูดถึงรายละเอียดข้อมูลลึกๆนะครับเพราะว่าหลายเพจหลาย ช่องทำแล้วเราก็มาพูดถึงการใช้งานจริงดีกว่าแล้วก็ เราไม่ได้แค่มารีวิวเฉยเรามาลองเลยเพราะว่าอาจจะโดนดูแล้ว <laughs> ลองแล้วรู้สึกโอเคเลยชอบ เนี่ยบอกเข้าโค้งแรงๆแล้วรู้สึกโอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้ ล้านกว่าบาทครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถบ้านดีกว่าแต่ว่าให้มันดูใหญ่หน่อยให้มันดูใหญ่แล้วเป็นรถไฟฟ้าใช้งานรับส่งลูกได้ แล้วแรงม้าขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยหรือว่าถ้าคนบางคนอาจจะยังติดยึดติดกับไม่จำเป็นต้องแรงขนาดนี้ ก็ไปเล่นตัว พรีเมียมเนาะใช่ไหม
พรีเมียมกับ Dynamic ครับผม
พรีเมียมกับ Dynamic อันนี้กดเดี๋ยวนะ
อันนี้ก็กดปุ่ม P ได้เลยครับผม
อ๋อโอเคไม่เห็นปุ่ม
ใช่ครับ
ก็วันนี้นะครับเรามาลองขับกันดูแล้วเนี่ยไม่ได้ไปขับเรื่องของการถอยจอหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่าหลายๆคนคงเห็นมาแล้วจากช่องอื่นแล้วแต่ว่าวันนี้เรามาลองแบบจะซื้อจริงจะใช้งานจริงแล้วให้แม่บ้านใช้ให้ผู้หญิงใช้เนี่ย ว่าดีไหมเป็นไงใช้ได้จริงไหม ผมว่าได้ครับผ่านครับสำหรับความคิดของผมนะคนอื่นก็ลองไปตัดสินใจดูไปลองดูครับได้ที่ทุกโชว์รูมที่โคราชก็ที่นี่อยู่ตรง ไหนนะฮะตรง
อยู่เลยมวงชวลิตกุลมานิดนึงครับผม
เลยมวงชวลิตกุลมาเป็น BYD ที่เดียวป่ะครับโคราช
ที่เดียวครับโคราชครับ
ที่เดียวเลยของโคราช
ผมชื่อแชร์ครับผม
เซลล์นะเป็นคุณแชร์นะครับสามารถ
ครับ ครับ
มาติดต่อได้เลยที่นี่นะครับถามหาคุณแชร์ได้เลยดูแลดีครับ
ได้
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไป คุยกันนิดนึงเผื่อโดนถ้าเอางี้ดีกว่าถาม FC ว่า อยากให้ผมแต่งรุ่นนี้สไตล์เราไม่121ก็122จัดทรงใส่คาร์บอน ฝากกด9มาครับ กด9มาเยอะๆเดี๋ยวผมจัด1คันไปที่ Wheelspec นะครับ สีดำยังไงเราต้องสีดำอยู่แล้ว รู้สึกใหญ่นะครับเพราะว่าอันเดิมที่ผมใช้อยู่ลูกผมเมื่อกี้ที่นั่งแล้วเขาบอกว่า Mercedes ของเราที่บ้านน่ะยาวกว่าเพราะว่าของผมมาเป็นตัว long wheelbase แต่อันเนี้ยผมสูง160นิดๆเนี่ย ขาผมยังเหลือเยอะเลยเมื่อกี้คนที่นั่ง100 170 170เขาก็บอกเขาเหลือเป็นเกือบคืบเหมือนกันนี้ผมเหลือสบายเลย เด็กๆเขาก็บอกว่าไม่ใหญ่เท่า Mercedes กว้างกว่าแต่เขาก็รู้สึกว่านั่งแล้วสบายแล้วก็เมื่อกี้ที่เรานั่งอ่ะมันไม่ได้เปิดหลังคาด้วยเขามีตัวคุมตัวนี้อยู่ นะครับถ้าเราเปิดหลังคา headroom มันก็จะรู้สึกแบบดีเลยอะรู้สึกสว่างโล่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโอเคเลยแล้วดูเบาะครับแม่อย่างกับซุปเปอร์คาร์ ดูฮะอย่างกับซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าคันนี้คันที่ลองสีฟ้าเดี๋ยวเราไปดูข้างในสีดำกันไปครับ
Make it rain, make it pour. I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor. Make it rain, make it pour. In my house, don't need no tour. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the. It's just me and the fam. Yeah. It's just me and the fam.
See my little Tay Tay, that's my hype girl, that's my mascot. Little ones go for hours and some hours till we pass out. Stay inside the house, turned up with the racks out. Stay inside the house, turned up with the racks out. Wow. If I got it, they got it. Got it. Family strong, they solid. Solid. For them empty my pockets. If I got it, we got it. Got it. Foundation been solid. Solid. Taking off like a rocket. Yeah. I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor. Make it rain, make it pour. In my house, don't need no tour. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the. It's just me and the fam. Yeah, yeah. It's just me and the fam. Yeah, I love you, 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 you too. Yeah, I love you, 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 you too.
เริ่มลังเลระหว่างสีขาวกับสีดำพอมาเห็นรถสีจริงๆ เดี๋ยวผมจะพามาดู1 option นะครับ ที่ไม่ใช่1 option หรอกมันเป็น 1.1 ที่ว่าผมมองว่าเหมือนโคตรเหมือนซูเปอร์คาร์เลย เมื่อกี้เราดูเรื่องของหลังเบาะไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูตรงคอนโซลกลางพาไปดู มีคนเขาดูอยู่ก็เดี๋ยวเราถ่ายนี้ให้ นี่ครับดูจุดนี้เลย จุดนี้เลย โคตรเหมือนเฟอร์ เหมือนลัมโบ นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้เป็นตัวชาร์จด้านบนแล้วด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่ของได้นะแต่หล่อมากนะครับ
Me and the fam.